ตะแกรงเหล็กฉีกระแนงบังตา ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานเพื่อความปลอดภัยให้บ้านของคุณ มีโครงสร้างที่แข็งแรงเป็นพิเศษ สามารถรับแรงกระแทกได้ดี ทนทานต่อทุกสภาพอากาศ อายุการใช้งานอยู่ได้ยาวนาน ดูแลรักษาง่าย ปกป้องบ้านคุณจากทุกปัญหา กันขโมยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันนกและสัตว์รบกวน ควบคุมแสงได้ดีเยี่ยม สามารถพรางตาจากมุมมองด้านนอกได้ดี เหมาะกับการติดตั้งในหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นระเบียง สามารถกันแดดกันฝน หน้าต่าง เพิ่มความเป็นส่วนตัว ดาดฟ้า สร้างพื้นที่พักผ่อน รั้วบ้าน เสริมความปลอดภัย และมีดีไซน์ที่ทันสมัย เข้ากับบ้านทุกรูปแบบ เสริมสร้างความหรูหรา เพิ่มมูลค่าให้กับบ้าน ถ้าคุณอยากได้ระแนงที่ทั้งสวย แข็งแรง และปลอดภัย ตะแกรงเหล็กฉีกคือคำตอบที่ดีที่สุดที่คุณต้องการค่ะ